TPAT3 ของจริงนะครับ อันนี้ ถามหาข้อตรงกลางนี่ถามหาตัวตรงกลางนะครับตึ้ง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  อ่ะข้อนี้เนี่ยถ้าจะให้ดูนะครับ แนะนำว่า ตึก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  น่าจะสลับ จริงๆก็ต้องลองก่อนนะเวลาพี่คิดพี่ก็ต้องลองก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดสลับนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ตึงตึงตึงตัวนี้ตึงตึงตึง นี่ตัวนี้เนี่ยมีลักษณะที่สังเกตได้เลขสอดคล้องกันก็คือตัวนี้คูณ3อันนี้ก็คูณ3อันนี้ก็คูณ3โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้างบนตัวนี้น่าจะคูณ3ส่วนอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ตัวนี้16ไป48ตัวนี้ก็ คูณ3เหมือนกัน16คูณ3ได้48เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราลองคูณ3ดูนะครับ48คูณ3ได้24แล้วก็3 4 12บวกกับอีก2เป็น14ได้144ได้144ถ้าเพื่อความชัวร์หน่อยก็ลองเอา144ไปคูณอีกรอบหนึ่งครับน้องอันนี้อีกนิดเดียวเพื่อความมั่นใจนะเพื่อความมั่นใจเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้12 12โอ้โห1 2โอ้ตรงเป๊ะ <laughs> เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ4ครับน้อง144นั่นเองนะครับ144นั่นเอง จริงๆเอาจริงๆข้อสอบจริงก็รูปแบบเหมือนกันกับที่เราเรียนไปครับน้องก็ส่วนใหญ่ถ้าจะแปลกๆก็คือแนวคิดแม่งแบบเหมือนอีกกับเลขกับอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอก็จะเป็นรูปแบบทั่วๆไปอ่ะอย่างข้อ 89 นะครับข้อ 89อ่ะขอสไลด์ลงนิดนึงนะครับอันนี้ให้ทายตัวตรงกลางตรงนี้ครับน้องตัวตรงกลางตรงนี้นะครับ อ่ะมาดูกันเลขที่ให้มามีอะไรบ้าง34 5 16ตัวที่หายไปแล้วก็18แล้วก็9ครับน้องแล้วก็9นะครับ โอ้โหข้อนี้ <laughs> ถ้าเราเล่นสลับเมื่อกี้มาแล้วเราน่าจะเล็งตัวนี้เลยนะเพราะว่ามันคล้ายๆกันนึกออกไหมใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นการเพิ่มขึ้นทีละอันนี้ข้อสอบจริงเลยนะน้องเห็นแล้วโอ้โหตกใจเลยอ้าวข้อสอบจริงออกอย่างนี้เลยเหรอนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เพิ่มขึ้นทีละ2ครับน้อง ดังนั้นอีกอันนึงนะครับเล่นมุกเดียวกันครับน้องก็คือเพิ่มขึ้นทีละ2เหมือนกันดังนั้น5บวก2ก็เลยตอบ7ครับน้องแล้วพอ7ไปบวก2ก็ได้9จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ1นะอันนี้ขอผ่านเร็วเลยอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> ชิวๆสบายๆนะครับนะชิวๆสบายๆนะครับอ่ะต่อไปคือบอกน้องงี้ข้อสอบปีแรกอ่ะข้อสอบจริงๆถ้าพูดตามเนื้อผ้านะไม่ได้ยากมากถ้าน้องลองไปทำข้อสอบเก่าของธันวาปี65พี่ว่าเอาเป็นว่าง่ายแล้วกันข้อสอบไม่ได้ยากแต่ถ้าน้องไปทำปี66อ่ะอันนี้จะยาก นะครับแล้วก็ปี 67 เนี่ยที่รุ่นพี่บอกกันว่าคะแนนเฟ้ออะนะครับจะพี่ว่าจะง่ายขึ้นมานะครับนะแต่ว่าไม่ง่ายเท่ากับปี 65 ปี 65 ง่ายกว่านะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความยากง่ายแต่ละปีไม่เท่ากันนะครับ บางคนมาให้พี่ทำนายตามแนวโน้มด้วยนะเอาพี่เหลิมแล้วปีนี้เหรอ68 <laughs> ต้องถามน้องไตเติ้ลแล้วน้องไตเติ้ลคิดว่ามันจะสลับไหมครับ ไม่มั้งเขาอาจจะเป็น default เข้าใจไหมเป็น default <laughs> อาจจะพลาดไปแล้วผมจะไม่พลาดอีกอะไรเงี้ยพี่ภาวนาอย่างนั้นนะจริงๆพี่ก็ภาวนาอย่างนั้นอย่าให้มันยากเกินนะครับอ่ะต่อไปนะครับข้อ 90อ่ะอันนี้ปี 65นะครับปี 65ตึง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 นะครับ โอ้ข้อนี้นะครับถ้าเวลาคิดพี่แนะนำแยกระหว่างเลขกับเดือนนะครับนะก็แยกคิดกันก่อนก็จะมี5 6 8แล้วก็11แล้วก็ทาย เอาปีเอาไอ้นี่มาก่อนเอาตัวเลขมาก่อนนะครับเสร็จแล้วอ่ะดูการกระโดดนะครับอันนี้เพิ่มขึ้น1อันนี้เพิ่มขึ้น2ต่อไปเพิ่มขึ้น3เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายน่าจะเพิ่มขึ้น4ดังนั้นตัวนี้น่าจะเป็น15แน่ๆยืนพื้นไว้ก่อน15แน่ๆ เอาพี่เหลิมทำไม่ได้เอาก็มีอยู่2ช้อยแล้วได้เวลากามั่ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ไปทายเดือนครับทายเดือนเดือนนะครับแนะนำให้แปลงไปเป็นตัวเลขมกรานะครับมคมคคือเดือน1นะครับแล้วก็กพกุมภาคือเดือน2เอาติดกันเลยนี่หว่าต่อไปก็น่าจะเดือน3ปรากฏกระโดดไปเป็นเมษาครับน้องเมษาเนี่ยเดือน4โอเคไหมเดือน4แล้วก็กรกฎาเดือน7นะครับเดือน7เพราะฉะนั้นสังเกตว่ามันไม่ได้เรียงนะน้องมันมีการกระโดดข้ามด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เพิ่มขึ้น1อันนี้ก็เพิ่มขึ้น2เพราะฉะนั้นอันนี้เพิ่มขึ้น3ดังนั้นอันต่อไปก็น่าจะเพิ่มขึ้น4รูปแบบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเดือน11เชื่อพี่ไหมเวลาไปสอบบางคนตื่นเต้นจริงนะพอได้เดือน11ปุ๊บมันกลายอย่างรวดเร็วเลยตุลาคม <laughs> จริงๆเฮ้ยคือแบบโหพี่ไม่รู้จะพูดไงกับน้องเลยพี่เหลิมช่วยปลอบมันหน่อย คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นะ แต่ก็เสียใจด้วย <laughs> คือไม่รู้จะพูดยังไงแต่ไม่ได้เฮ้อเฮ้อนะน้องเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวโดนเพื่อนด่า <laughs> คือไปสอบอ่ะ นิดนึง เขาเรียกว่ารอบคอบหน่อยแต่พี่บอกนิดนึงความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเองคนเราก็พลาดกันได้พี่ยังคิดพลาดเลยบางทีพี่ก็ต้องคอยรีเช็คนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ตอบข้อ5ครับ15นะครับวันที่15พฤศจิกายนนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยต่อมาข้อ9ครับข้อ9อันนี้เป็นปี66โอ้โหอันนี้เป็นปียากเลยข้อนี้นะครับ ข้อนี้ยากอยู่ยากไหมยากอยู่ครับยากอยู่ แนะนำให้ดูเลขยากดีกว่า ตัวนี้นะครับประเด็นคือ24ไป78ลองไล่ก็ได้แม่สูตรคูณน่ะสอนน้องนิดนึงก็ได้แต่น้องหลายคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วถ้าเกิดน้องอ่ะขี้เกียจคูณทีละตัวน้องไล่ท่องแบบนี้ก็ได้24คูณ1ได้24 24คูณ2อ่ะให้น้องใช้การเป็นบวกทบนึกออกไหมมันก็จะทบง่ายอ่ะถ้าคนทบเป็นก็จะ48นะครับแล้วก็24คูณ3ก็ทบอีก24นะครับก็จะได้ออกมาเป็น72จะสังเกตว่าใกล้ละเพราะว่าถ้าน้องทบต่อไปมันจะเกินนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นการคูณ3คูณ3แต่ประเด็นคือเฮ้ย72แต่ว่ามันไม่ได้ออกมาเป็น78เพราะฉะนั้นน่าจะบวกอีก6โอเคไหมน่าจะบวกอีก6เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นคูณ3บวก6ย้ำว่าเดายังไม่รู้เลยนะเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ลองคิด <laughs> อ่ะเสร็จแล้วมันก็น่าจะพอใช้ได้16 3ได้18โอ้ยทางสว่างรอดแล้วกู <laughs> รอดแล้วกูบวก6ได้24จริงได้24จริงเพราะฉะนั้นแสดงว่าก่อนหน้าหนังเสียงกูเหน่อเลยคูณ3แล้วบวก6เอาพี่เหลิมทำไมมันได้6ก็0คูณอะไรก็ได้0ครับน้องเพราะฉะนั้นพอจับไปบวก6ก็เลยได้6ตามเลยดังนั้นเราได้แพทเทิร์นละข้อนี้นะครับน้องเขาจะเรียกว่าการผสมเนาะผสมหลายเครื่องหมายนะครับน้องหลายเครื่องหมายเพราะฉะนั้นนะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นคูณ3บวก6นั่นเอง ขออนุญาตคิดเลขเร็วนิดนึง78คูณ3 8 24 24 21 23 2 3 4นะครับแล้วก็บวกอีก6ครับข้อนี้ก็เลยตอบ240ครับเรียบร้อย240เย่เรียบร้อยนะครับตอบข้อ5ตรงครับเรียบร้อย คือต้องลองเดานะบางทีน้องเห็นพี่เฉลยจะแบบโอ้พี่เหลิมทำไมได้เลยได้เลยบางทีก็ฟุกนะครับบางทีก็ฟุกถ้าคิดถูกตั้งแต่แรกเลยเพราะส่วนใหญ่มันจะผิดครั้งแรกมันจะผิดนะแต่ต้องลองทำไปเรื่อยๆนะครับลองทำไปเรื่อยๆก็พยายามหาเลขให้ใกล้เคียงครับน้องเวลาบวกลบมันจะได้ไม่เยอะนะครับนะอ่ะโอเคต่อไปข้อ92โอ้ข้อ92เนี่ยเฮ้ยมาเริ่มชละเอ้ยเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วแปลกอย่างแรกคือเลขหลายตัวโอเคไหมเฮ้ยทำไมมันมีหลายตัววะถ้าหลายตัวเนี่ยเราก็เลยเดาคร่าวๆก่อนว่าต้องมีหลายชุดโอเคไหม มันไม่น่าจะมีชุดเดียวอ่ะ ไม่น่าจะมีชุดเดียว Discord ค้างไหมDiscord ค้างเปล่าช่วยบอกพี่หน่อยนะพอดีเห็นพิมพ์มาในคอมเมนต์แค่อันเดียวสวัสดีครับสวัสดีครับยังอยู่นะยังอยู่ สไลด์ลงต่อเพราะฉะนั้นถ้าหลายชุดอ่ะพี่จะใช้วิธีการสลับก่อนเลยนี่สลับตัวนี้ก่อนฟืบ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  ซึ่งพอสลับปุ๊บโอ้ทางสว่างมาแล้วทางสว่างมาแล้วเป็นไง นี่มีเพื่อนกำลังพิมพ์จะได้รู้ว่าไม่ค้างไม่ค้างขอบคุณมากครับน้องแกเตอร์น้องแกเตอร์จำได้แล้วนะครับอันนี้คี่นะครับเป็นเลขคี่หรือบางคนเรียกว่าบวกเพิ่มขึ้นทีละ2ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราทางสว่างละเราก็จะได้คิดแค่นี้3 6 12 15โอ้ว้าวบางคนเรียกชื่อเล่นน่ารักน่ารักว่าแม่สุคูณแม่3หรือบางคนนะครับใช้เป็นการบวกขึ้นก็ได้บวกขึ้นทีละ3นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ9โอเคไหมตอบ9นี่ประมาณนี้เห็นไหมพอเราได้เคล็ดลับแล้วอ่ะมันจะช่วยให้เราเดาได้ง่ายขึ้นเดาได้เร็วขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ4เลขหลายตัวสังหรณ์สังเห่าไว้ก่อนว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกๆนึกออกไหมมันน่าจะใส่มาหลายชุดอะเอามาผสมกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้พอเดาได้นะครับอ่ะข้อนี้ตอบข้อ4นะครับข้อ9ตอบเลข9นะ บางทีเคยเฉลยเหมือนกันแบบเอ้ยแบบตอบข้อ2แล้วแบบไปกาข้อ3อะไรเงี้ยบางทีเบอร์นะครับอ่ะเช็คดีๆนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อย อ่ะไปต่อนะครับไปต่อ เหลืออีกหลายข้อเลยก็อย่างที่บอกไว้ part เชาพี่กะว่าจะเอาให้หมดวันนี้เลยนะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะได้สอนเป็นทฤษฎีละเป็นพวกตัวเลขละนะครับ อ่ะไปหน้าถัดไปครับใครไม่ทันแจ้งได้นะโอ้พี่ตัวนี้อัปเดตมากนะครับอันนี้ข้อสอบปีล่าสุดเลยครับ เนี้ยปีล่าสุดเลยนะครับข้อนี้น่าทำมากๆนะครับให้คำใบ้ก่อนดีไหมเผื่ออยากลองไหมมีใครอยากลองไหม ข้อนี้นะครับน้อง น่าจะเป็น สลับน่าจะเป็นสลับเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะสลับนะครับน้องเนี่ยดูตรงนี้น่าจะมองออกเพราะฉะนั้นอันนี้บวกเพิ่มขึ้นทีละ โอเคไหมบวกเพิ่มขึ้นทีละ8ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะได้26ถูกต้องเลย26เครื่องค้างแบบ1ปึ้งปึ้ง26นะครับเสร็จแล้วพี่เหลิมเราอีกตัวหนึ่งเช็คเพื่อความมั่นใจนะครับอีกตัวหนึ่งนี่อันนี้ไม่มีอะไรมากครับคล้ายๆอันเมื่อกี้เลยบวกเพิ่มขึ้นทีละ3เหมือนลอกข้อเดิมมาเลยนะแค่เปลี่ยนตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้นะครับก็ตอบ26ครับน้องตอบข้อ1นะครับเรียบร้อยสลับนะครับ เรียบร้อยไปต่อเลยนะครับสไลด์ลงสไลด์ลงนะครับเห็นไหมครับต่อมาข้อ94ข้อ94นะครับ94นะครับข้อนี้เนี่ย แนวโน้มประมาณไหนนะครับก็อาจจะลองคิดเลขดูก่อนก็ได้ครับน้องนะครับอย่างอันนี้เนี่ย63มา55ลดลงไป8ลดลงไป8เสร็จแล้วสักพักหนึ่งนะครับอันนี้ลดลงไป10ลดลงไป10แล้วก็อีกสักพักหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยจาก45เหลือ39ลดลงไป6แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ลดลงไป10เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเล่นมุกเดิมเลยน่าจะเป็นการสะอะไร สลับครับน้องก็คือลบ8ลบ10เดี๋ยวมองเป็นชุดแบบนี้ได้ไหม ลบ8แล้วก็ลบ10ลบ6แล้วก็ลบ10นึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับมันจะสลับกันไปเป็นลบ8ลบ10ลบ6ลบ10เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็น่าจะเป็นลบ4ครับน้องทันไหม ลบ4เพราะว่าตัวเนี้ยค่าที่ลบอะลดลงทีละ2โอเคไหม นะครับลดลงทีละ2เป็นลบ8ลบ6แล้วก็ลบ4เพราะฉะนั้นนะครับ29ลบ4ก็เลยตอบ25ครับน้องแต่ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวจริงๆนะพี่ว่าข้อนี้ออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเลขควรจะเยอะกว่านี้ควรจะมีให้เช็คเยอะกว่านี้ถ้าคุณจะเล่นมุกเนี้ยแต่พี่มองแล้วมุกอื่นไม่น่ามีละนะครับนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะใช้ได้แค่นี้ครับน้องก็คือเป็นชุดนะลบ8ลบ10ลบ6ลบ10แล้วก็ลบ4เลยนะครับนะนี่ประมาณนี้